นะครับตอนนี้สตังค์นะครับสมาธิมุ่งมั่นมากนะครับ โปโมก็หวดออกไปแล้วครับ
เฮ้ยปลากินเรา
ปลากินแล้วครับปลากินแล้วครับตั้งคันกินครับโอ้โหพี่ตังได้หนึ่งแล้วครับโอ้โหอย่าเพิ่งหมุนให้มันวิ่งให้ถ้ามันวิ่งปล่อยมันวิ่งตั้งคันไว้อย่างนี้
ไปกินแล้ว
โอ้โหโมก็กินตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ครับโอ้โหกินพร้อมกันเลยครับ โอ้โหเอาละครับ ขณะนี้โอ้โห โอ้โหเอาละครับพี่โดดเอาโอ้โหวุ่นวายครับตอนนี้ โอ้โหโปตังโอ้โหโอ้โห ใจเย็นพี่ตังอย่างนั้นอย่างนั้นเลยมันนิ่งๆก่อนเอาเร็ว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 ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเร็ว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  โอ้โหขนาดนี้เฮ้ยเกิดพี่ตังค่อยๆครับเดี๋ยวเอาตรงนี้นะครับ
ลูก
ครับทำไมครับทำพี่ตังค่อยๆค่อยๆ
ยิ้มฝั่งแล้ว
โอ้ โอ้ได้แล้ว
ของน้องโม มีปลาปะ
ปลาอยู่นู่น ได้แล้วครับ
ไม่ น้องโมไปไหนล่ะเอาน้องโมเล่นสิ
ได้แล้วน้องตัว
เดี๋ยว
ป้าปันนี้เขาใช้ดนตรีเหรอ
ไอ้บอมโดนเหรอมันน่ะ
เอาแล้วมา
เอาโดน
โอ้
เกี่ยว
แล้วเหรอ
เอางั้นสู้ไปสู้ไปตัวเองสู้ไปเอาพี่ตังถือ
เล่น
เอาถือไว้ถือให้แม่ ตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งส่วนของโมครับของโมยังสู้อยู่นะครับ
น้องโมมั้ง
ไว้ถือไว้
น้องโมนี่แหละตรงนี้โล่งแล้ว
เท่าไหร่ป้าครับหนักเท่าไหร่เนี่ย
ถือไว้ ตัวนี้2 โลได้ครับ เห็นไหมครับ แล้วโมพอเดี๋ยวครับ
น้องโมพอน้องโมพอ
กินง่ายอย่างที่ป้าบอกเลย ตกให้ไม้สองนะ
อ้าวมาแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งเอ็ก ปลามันตายแล้ว
ถือถ่ายรูป ถืออย่างนี้ถือตรงนี้ หันไป หนึ่งเหมือนกันครับ1-1ครับพี่ตังไม่ใส่เหยื่อเลย
เอา แล้วไปไกล